จากแวนคูเวอร์ไปซีแอตเทิล200 กว่ากิโล เราไปดูกันว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่ น้ำมันกี่บาท ไปกันเลย 8:30ถึงแล้ว border แคนาดาอเมริกา เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะถึง ซีแอตเทิลตอนกี่โมง ไปกันต่อ 8:44ผ่าน border มาแล้วใช้เวลาประมาณ 15-20 นาที ตอนนี้เราอยู่ฝั่งอเมริกาแล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะไปหาข้าวกินกัน ไปกันต่อ
เปิดให้สิ
มื้อแรกของเรา ในเวลา 9:30นี่คือมื้อแรกของเรานะครับ
เอาเจ้านี้หน่อย
ตอนนี้เราอยู่ที่ Jack's in the Box บริการแบบไม่ใส่ใจไม่ถูกใจไม่ต้องกลับมา
ฟาดถอยขึ้นไปแบบเมื่อกี้ดี
เสร็จแล้ว Jack's in the Box ไปกันต่อกับอีก150 โล ถึง Woodland Zoo ถึงแล้ว Woodland Park Zoo ที่ซีแอตเทิลตอนนี้เวลาประมาณ 11:30 ใช้เวลากี่ชั่วโมง 7:30 ถึง 11:30 ประมาณ 3 ชั่วโมง เรา
7:30ถึง 10:30 3 ชั่วโมงจ้า
โอเค เราเข้าไปดูกันเลยไปลุยกันต่อ ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับ Woodland Park Zoo เราจ่ายค่าตั๋วไปแล้วก็คือ 91 US ดอลลาร์นะครับ Exciting ไหมครับพี่ดิน
Exciting ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย ไปลุยกันต่อ
Oh my god.
ถึงแล้วจุดแรกมาดูเพนกวินกัน นี่ไงลูก นี่ไง เห็นเพนกวินแล้วไปจุดต่อไปลุยกันต่อ It's a jaguar.
น่ารักน่ารัก น่ารักนิดเดียวเอง น่าจะกลัวนะ
ถึงแล้วสิงโต เรามาดูสิงโตสิงโตตื่นพอดี สิงโตตื่นพอดีจบแล้วภารกิจ เราเห็นทั้ง ape เราเห็นทั้ง lion พอหรือยังครับ
ไม่พอ
ไม่พอ
นอนต่อสลบต่อ
ไม่พอ ไม่พอซะแล้ว ถ้าไม่พอ ก็ไปกันต่อ
สามตัว หนึ่งสองสาม ตอนนี้เราเห็นไลโน่แล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อ
โอเค ไป
ตอนแรกพี่เห็นนะพี่นึกว่าก้อนหิน
นี่ไง มาตรงนี้สิ
โอ้โห
ไปแล้วครับ That thing is precious long. ใครอยากกิน
จบไปกับทริป Woodland Zoo วันนี้มีคนไม่ happy หนึ่ง <laughs> แต่เราก็อะไรลูก เราก็กำลังจะ ไปกันต่อ
ไปต่อ
ไปไหนไม่รู้ <laughs> ไปหาที่กินข้าวก่อนหิว
จับจับจับเนี่ย
หนูไม่หาแม่ที่นั้นหนู
อาคว้าฟังก่อนนะ เอาตรงนี้ให้หมดก่อนเถอะ เธออะเต็มเลย
ไม่
ไม่เป็นไร รีบกินของตัวเองให้หมดก่อน หมดหรือเปล่าก็ไม่รู้เลย
ตอนให้หนูกินเป็นฝาโอเคไหม อือฮึ
6:30แล้วไปต่อไม่ไหว พักเบรกให้เด็กๆกินไอติม แล้วกลับบ้านไปนอนต่อ จบแค่นี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบายยัง
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายดิ <laughs> ตอนนี้ 2 ทุ่ม 1 ทุ่ม เจอยางรถแบน ไปต่อไม่ได้แล้ว ต้องเปลี่ยน
อืม แต่แม่ไม่ขำเลยอ่ะ คืออยากจะบอกว่าขาสั่นมาก คือไม่ขำเลย
โคตรซวย
ขำไม่ออกเลย
บทสรุปวันนี้ถึงบ้าน 3 ทุ่ม 37 ชั่วโมง เราลุยกันไปทั้งหมด 1 วันเต็มๆ จาก 7:30 จนถึง 3 ทุ่มครึ่ง กลับถึงบ้านเดินทางโดยสวัสดิภาพ พร้อมเด็กๆมีความสุขถึงแม้รถเราจะยางแตกก็ตาม ถือว่าพระคุ้มครองนะครับ พระคุ้มครอง ทริปหน้าเราจะไปไหน ติดตามเราไปลุยกัน วันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ
บ๊ายบาย
ไม่ตาย เพราะฉันต้องอยู่ อีกนาน หากจะตายก็ตายไปแล้ว เจ็บกี่ทีจะสักเท่าไหร
Wow.
ใจมันแข็งมาแล้ว
ฮะ
ครับ <laughs> จะออก แต่จะทนอยู่ได้ทุกที